สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดินสามสิบหกพาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำสูตรการหาความลึก ระยะทางจากการสะท้อนของเสียงนะครับโดยแนวโจทย์ที่ออกก็จะกำหนดให้นะครับมีเรืออยู่ลำหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการปล่อยคลื่นโซน่านะครับหรือคลื่นวิทยุหรือคลื่นใดๆก็ตามนะครับ โดยมีอัตราเร็วของคลื่น นะครับปล่อยไปที่ แล้วก็ไปกระทบที่นะครับ ก้นทะเลนะครับหรือพื้นของทะเลนะครับ โดยอัตราเร็วนั้นนะครับ ก็จะเกิดนะครับ เวลาในการส่งแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นมานะครับ สะท้อนกลับขึ้นมานะครับโดยสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือโจทย์จะกำหนดมานะครับก็คือ อัตราเร็วของคลื่น ที่ปล่อยนะครับ อัตราเร็วของคลื่นที่ปล่อยไป อาจจะเป็นคลื่นโซน่าก็ได้นะครับก็จะกำหนดอัตราเร็วมาให้เสร็จแล้วก็จะกำหนดเวลานะครับ เวลาที่คลื่นเดินทาง ไปและกลับ ก็คือเดินทางไปนะครับ สะท้อนนะครับสะท้อน ก้นมหาสมุทรหรือพื้นผิวของ ก้นของทะเลเป็นต้นนะครับแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นมาก็คือเวลาที่ ปล่อยคลื่นนะครับความเร็วคลื่นไปแล้วก็สะท้อนกลับมานะครับก็จะกำหนดเวลามาให้ เท่ากับเวลาหนึ่งเสร็จแล้วเขาจะถามนะครับว่า ท้องทะเลนี้ลึกเท่าไหร่นะครับหรือ ก้นมหาสมุทรนี้ลึกเท่าไหร่นะครับก็ให้เป็น ความลึกเป็น h นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหาได้จากสูตรความลึกเท่ากับเวลาไปกลับ คูณด้วยอัตราเร็ว พอเราทบทวนเข้าใจสูตรแล้วเรามาฝึกทำโจทย์ข้อสอบดูนะครับในเรื่องของการหาความลึกของทะเลนะครับโจทย์ชอบออกสอบ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเรือพิฆาตลำหนึ่งนะปล่อยคลื่นโซน่าลงในท้องทะเลเพื่อตรวจจับเรือดำน้ำหลังจากส่งคลื่นลงไปแล้วหกวินาที จงอาจจึงได้รับสัญญาณกลับนะครับถ้าคลื่นโซน่ามีความเร็วสามร้อยเมตรต่อวินาทีท้องทะเลลึกกี่เมตร ถ้าวิเคราะห์จากโจทย์นะครับก็คือปล่อยคลื่นโซน่านะครับด้วยความเร็วนะครับ ปล่อยคลื่นโซน่าไปกระทบนะครับ ด้วยความเร็ว โดยกำหนดนะครับ ความเร็วเท่ากับ สามร้อยเมตรต่อวินาที เสร็จแล้วเวลานะครับที่คลื่นนะครับปล่อยไปแล้วก็ สะท้อนขึ้นกลับมานะครับ ใช้เวลาทั้งหมด หกวินาทีนะครับ โจทย์ถามหาว่านะครับ ท้องทะเลนี้ลึกกี่เมตร เราก็ใช้สูตรนะครับ ที่พี่บอกเมื่อกี้ครับความลึก สูตรก็คือความลึก เท่ากับเวลาไปกลับ ส่วนสองนะแล้วคูณด้วย ความเร็ว ของเสียงนะครับ ก็คือความเร็วของตัวคลื่นโซน่านี่เองนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความลึกก็ได้เท่ากับ เวลาไปกลับส่วนสองก็คือหกส่วนสอง คูณสามร้อย เราก็จะได้เท่ากับ หกส่วนสองก็คือ ได้สามเนี่ยครับสามคูณสามร้อยก็คือ เก้าร้อยเมตร เพราะฉะนั้นนะครับ ท้องทะเลนี้นะครับก็จะมีความลึกเท่ากับเก้าร้อยเมตรเราตอบข้อสามง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่เราจำสูตรให้ได้นะครับ ในการหาความลึกนะครับ ของท้องทะเลกรณีเราปล่อยคลื่นโซน่าหรือคลื่นใดๆก็ตามมีความเร็วไปนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการปล่อยคลื่นนะครับ ลงไปแล้วก็สะท้อนกลับมานะครับเราก็เอาเวลานั้นมาหารสองแล้วคูณด้วย ความเร็วของคลื่นที่ปล่อยไปนะครับก็จะได้คำตอบของความลึก เพื่อความชำนาญเรามาฝึกทำแนวโจทย์ ลักษณะเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเรือหลวงจักรีนะปล่อยคลื่นโซน่าลงไปในท้องทะเลตรวจจับเรือดำน้ำหลังจากส่งคลื่นไปแล้วสิบวินาที ได้รับสัญญาณกลับ ถ้าคลื่นโซน่ามีความเร็วสี่ร้อยเมตรต่อวินาทีท้องทะเลลึกกี่เมตร หลักการเหมือนกันเลยครับปล่อยคลื่นโซน่านะครับโดยกำหนดให้ มีความเร็วเท่ากับสี่ร้อยเมตร ต่อวินาทีเสร็จแล้วนะครับตัวเสียงเนี่ยเดินทางไปสะท้อนนะครับ สะท้อนตรง ก้นนะครับทะเลแล้วก็กลับขึ้นมานะครับจะใช้เวลาเท่ากับ สิบวินาที เพราะฉะนั้นเราก็หาความลึกได้จากสูตรนะครับ ความลึก เท่ากับเวลาไปกลับ ส่วนด้วยสองนะครับหรือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะแล้วก็คูณด้วย ความเร็วของคลื่น ความเร็ว ของคลื่นนะครับที่ปล่อยไปนะครับก็คือคลื่นโซน่านั่นเองเราก็จะได้นะครับความลึกได้เท่ากับ เวลานะครับไปกลับส่วนสองคูณนะครับ ความเร็วของคลื่นโซน่า เราก็จะได้ตัวนี้ก็ตัดกันได้เท่ากับ สองตัดนี้ได้ห้าถูกไหมห้าคูณสี่ร้อยก็ได้เท่ากับ สองพัน เมตรเพราะฉะนั้นนะครับท้องทะเลนี้นะครับมีความลึกเท่ากับ สองพัน เมตร ตอบข้อที่สี่ไม่ยากนะครับ เรามาฝึกทำโจทย์ต่อนะครับเพื่อความชำนาญนะครับก็บอกว่าเรือรบหลวงลำหนึ่งนะครับวัดวัดความลึกของทะเลด้วยการส่งสัญญาณในแนวดิ่ง ลงสู่ก้นทะเลปรากฏว่าสัญญาณเสียงใช้เวลาไปกลับ สี่วินาทีอยากทราบว่าทะเลมีความลึกกี่เมตร ถ้าเสียงเดินทางในน้ำนะครับ เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมตรต่อวินาที พอเราเจอโจทย์ลักษณะนี้เราก็ใช้สูตรเลยนะครับถ้าให้หาความลึกของท้องทะเลนะครับความลึก ก็เท่ากับเวลาไปกลับส่วนสองนะครับ ส่วนสองแล้วคูณด้วย ความเร็วเสียงโจทย์กำหนดนะครับเสียงเดินทางในทะเลเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมตรต่อวินาที เราก็แทนค่าเลยนะครับ เวลาโจทย์กำหนดมาคือไปกลับสี่วินาทีก็สี่ส่วนสองนะครับ คูณนะครับ ความเร็วเสียงที่เดินทางในทะเลได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ได้ออกมาเท่ากับ สี่หารด้วยสองก็เหลือ สองนะครับสองคูณหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบก็ได้เท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เมตรเพราะฉะนั้นนะครับท้องทะเลนี้ก็จะลึกเท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เมตรตอบข้อที่สี่ไม่ยากนะครับโจทย์ลักษณะนี้น้องฝึกทำบ่อยๆก็จะสามารถทำข้อสอบได้ เอาเรามาฝึกทำโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับเพื่อความชำนาญเขาบอกว่าเรือสำรวจแผนที่ทางทะเลลำหนึ่งได้ส่งคลื่นอัลตราโซนิกจากเรือลงสู่ก้นทะเลพบว่าสะท้อนกลับมาถึงเรือหลังจากนั้น ศูนย์จุดสี่ วินาทีกำหนดอัตราเร็วเสียงในน้ำเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เมตร ต่อวินาทีอยากทราบว่าทะเลตรงนั้นลึกกี่เมตร เราก็ใช้สูตรเหมือนเดิมเลยนะครับจากการวิเคราะห์เขาบอกว่า ครับกำหนดอัตราเร็วเสียงนะครับในน้ำ เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย สี่สิบ เมตรต่อวินาที และตัว คลื่นโซนิกนะครับส่วนคลื่น อัลตราโซนิกที่ส่งไปนะ ส่งขึ้นไปแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นไปนะครับ ใช้เวลานะครับ ศูนย์จุดสี่ วินาที เราก็หาความลึกได้นะครับ จากสูตรความลึก เท่ากับ เวลาไปกลับส่วนสอง แล้วคูณด้วยอัตราเร็วของคลื่นเสียงนะครับก็คือคลื่นอัลตราโซนิก นะครับที่ ปล่อยไปนะครับโดยเขากำหนดให้อัตราเร็วเสียงในน้ำเท่ากับ หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับเราก็ใช้ในสิ่งที่โจทย์กำหนด อัตราเร็วเสียงในน้ำเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที เราก็จะได้นะครับออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ส่วนสองนะก็คือ ศูนย์จุดสองนะแล้วก็คูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้ออกมาเท่ากับ เอาเวลาเราเจอลักษณะอย่างนี้ครับถ้าเราจะแก้โจทย์ให้เร็วใช่ไหม เราก็เปลี่ยน ศูนย์จุดสอง มันก็คือ สองส่วนสิบใช่ไหมแล้วเราไปคูณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ตัวนี้ศูนย์ก็ตัดศูนย์ไง ก็กลายเป็นสองไปคูณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะก็ได้เท่ากับ สามร้อยแปด เมตร ข้อนี้เราก็จะตอบนะครับ ทะเลตรงนั้นนะครับคือจะลึกเท่ากับ สามร้อยแปด เมตร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโจทย์นะครับการหา ความลึกในกรณีที่ใช้คลื่นสะท้อนนะครับ แล้วก็มีเวลาในการสะท้อนนะครับไปกระทบแล้วสะท้อนกลับขึ้นมานะครับ ตามที่โจทย์กำหนด แล้วก็กำหนดความเร็วมาให้หรืออัตราเร็วมาให้นะครับ เราก็สามารถหาความลึกได้โดยใช้สูตรนะครับ ความลึกเท่ากับเวลาไปกลับส่วน สอง แล้วคูณด้วย อัตราเร็วน้องๆก็ไปฝึกทำกันดูนะครับ ในโจทย์ตัวอย่าง สี่ ข้อนี้